ก็ select year นะครับ เลือกปีนะครับ อันนี้ปี สองพันสี่ ที เอฟ ต้องเลือก ที เอฟ ทับ ซี เจ เอช หนึ่ง โอเคครับ เข้ามาได้นะครับ ซี เจ ซี เจ เอช หนึ่ง นะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ โอเค ฟังก์ชันพิเศษก็จะมีกระตุ้นโซลินอยด์อันนี้ อี จี อาร์ ครับ ส่วนตรงนี้ อาร์ พี เอ็ม ได้ไม่ได้นะครับ โอเค ตัวรุ่นนี้ก็ตัวเก่าไม่มีอะไรเยอะครับ ก็ ดูค่าสดนะครับ อ่า โอเค ก็ ซี เจ เอช หนึ่ง นะครับ ก็เข้าได้นะครับ ปั๊มไฟฟ้านะครับ อ่า เข้า สองศูนย์สี่ สองพันสี่ ไว้อะไรนะ มีเดนโซ่กับ กับบอสนะเดี๋ยว อ่า เดนโซ่ก็เข้าได้นะครับ โอเค ก็ อ่า เข้าได้นะครับ ซี เจ เอช หนึ่ง นะครับ อ่า เลือกเข้าได้ทั้งเดนโซ่แล้วก็บอทนะครับ โอเคครับผม จบการรีวิวคร่าวๆนะครับ ขอบคุณครับ